สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Celluloid เจาะลึกทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงกับผมริทรานและพิธีกรคู่ผมคุณแคนอติรุธครับ
ครับผม
เราสองคนไม่ได้มาจัดรายการต่อหน้าคุณผู้ชมนี้ถึง
ครับ
4 เดือนเต็มครับ
4 เดือนด้วยกันนะฮะโอ้โฮ
แต่วันนี้พวกเรากลับมาแล้วนะครับ ภายใต้มาตรการอันเข้มข้นนะครับในการถ่ายรายการ
ใช่ครับ ครับผม
ซึ่งเป็นมาตรการที่ทุกคนที่อยู่ในวงการทีวี ละครและโฆษณาและสารพัดการถ่ายทำนั้น จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับ
ใช่เลยครับ
แต่เวลาดีๆ แบบนี้พบกับเราได้ทุกวันอาทิตย์นะครับ ช่วงเช้า 11 นาฬิกาทางช่อง True4U หมายเลข 24 แห่งนี้ครับ
ครับ
ไม่รีรอเข้ารายการกันเราดีกว่านะครับ แน่นอนครับข่าวประชาสัมพันธ์จากทาง Major Cineplex นะครับเขาบอกเลยว่าทุกๆ สัปดาห์ตั้งแต่โรงหนังเปิดเมื่อวันที่
อืม
1 ตุลาคมเนี่ยเราจะสังเกตได้เลย หนังเรียงกัน โอ้โหมาเป็นกองทัพ
เยอะแน่นมาก
11 พฤศจิกายนนี้ก็ไม่แพ้กันนะครับ ใครที่เป็นแฟนหนังแนวระทึกขวัญอย่าง ESCAPE ROOM ภาค 2 มาแล้วกับ ESCAPE ROOM 2 No Way Out
ครับ
แล้วใครที่ตื่นระทึกไปกับหนัง Halloween นะครับ Halloween Kills ก็มีมาให้ชมกัน และใครที่คิดถึง Pierce Brosnan The Misfits ก็มาให้ชมกัน
อ้อ อา
เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูได้ผ่านเว็บไซต์ของ Major Cineplex นั่นคือ www.majorcineplex.com ครับ
ใช่เลยครับ มาที่เรื่องของป๊อปคอร์นกันบ้างนะครับ เพราะว่าทาง Major Cineplex เนี่ยมีป๊อปคอร์นชุดพิเศษ ต้อนรับหนังเรื่อง Ghostbusters Afterlife ครับ นี่เลยฮะ
นี่โอ้น่ารักอ่ะ
ด้านหน้าของเรานะฮะเป็นชุดป๊อปคอร์นนะครับ ชื่อว่าชุด Ghostbusters Bucket Set นะครับ จะเห็นว่านี่ฮะเป็นรูปผีแล้วก็มีเครื่องหมายทับคูๆ
โอ้ โอ้โห
อันนี้คือบรรจุป๊อปคอร์นนะฮะ
ครับ
นี่แหละครับ น่ากินแบบนี้ยังไงก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ใครที่เป็นคอหนัง Ghostbusters เนี่ยต้องเก็บเอาไว้เลยนะครับ ซึ่งใครที่สนใจนะครับสามารถไปซื้อได้ที่โรงภาพยนตร์ Major Cineplex นะหรือว่าจะเป็นช่องทาง Delivery ก็สามารถไปซื้อได้นะครับที่ Major Mall นะครับใน Shopee ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
แล้วก็แน่นอนนะครับ ประเพณีของเราคืออะไรครับ
ช่วงแรกของรายการแล้วฮะเราจะทำให้คุณเร้าใจไปกับการประมวลกระแสฮอตฮิตนะครับทั้งในโลกภาพยนตร์และบันเทิงที่รับรองว่าคอหนังคอบันเทิงแบบคุณไม่ตกข่าวแน่นอนนะครับติดตามกันเลยครับช่วงแรกของเรา Celluloid Beat ครับ
ช่วง Celluloid Beat สนับสนุนโดย Major Popcorn Delivery ป๊อปคอร์นสุดหอมอร่อยสดใหม่ เหมือนทานที่โรงหนัง เสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงบ้าน สะดวกสั่งง่ายผ่านแอป Delivery
ด้าน TOM HOLLAND ที่แฟนๆ จะมีภาพติดตาว่าเป็นสไปดี้ล่าสุดก็ขอสลัดลุคบ้างอะไรบ้าง เพื่อมาแสดงนำภาพยนตร์แอคชั่นบู๊มันหยดเรื่อง Uncharted ซึ่งเป็นการหยิบเรื่องราวของนักล่าสมบัติจอมบู๊ Nathan Drake จากวิดีโอเกมชื่อดังนั่นเองค่ะ และในตัวอย่างที่ถูกปล่อยออกมาก็ได้เผยถึงการประกบคู่กับมาร์ควอลเบิร์กในบทของวิกเตอร์ ซัลลิแวนที่เป็นเสมือน mentor ของเนธานซึ่งจะเป็นตัวนำพาทั้งสองออกเดินทางผจญภัยค่ะ
I play Sully, Nathan's older, wiser, and far more handsome mentor.
Well, older, yeah.
ต้องบอกเลยว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ โปรเจกต์ Uncharted ถูกพัฒนามานมนานกว่า 10 ปี ทั้งเปลี่ยนบทประพันธ์แล้วเปลี่ยนอีกนับตั้งแต่การเริ่มเขียนเมื่อปี 2010 โน้นน่ะนอกจากนี้ยังมีผู้กำกับหลากหลายคนที่ถูกทาบทามให้มากำกับการแสดง อย่างชอนเลวีจากแฟรนไชส์ Night at the Museum หรือเซธ กอร์ดนที่กำกับภาพยนตร์สายฮาก่อนที่รูเบน เฟลเชอร์จาก Venom ถูกมอบหมายหน้าที่นี้ไปในที่สุด และแน่นอนโซนี่เห็นแวว TOM HOLLAND ที่มีศักยภาพ นับตั้งแต่แสดงแฟรนไชส์ชิ้นโบแดงอย่างสไปเดอร์แมนก็ไม่รอช้าที่จะเรียกนางให้มาเป็นพระเอกจ้า รออีกนิดหนึ่งนะคะ เพราะ Uncharted มีกำหนดฉายในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2022 ค่ะ
Guess I'll keep on.
ความฝันเป็นจริงแล้วสำหรับนักแสดงสาว Jurnee Smollett เพราะล่าสุดทางค่ายสตรีมมิ่งอย่าง HBO Max เตรียมสร้างภาพยนตร์ Stand Alone เรื่อง Black Canary หนึ่งในตัวละครจากภาพยนตร์ Birds of Prey หรือทีมนกผู้ล่ากับ Harley Quinn ผู้เลิศเชิด ที่ฉายเมื่อปี 2020 หากย้อนไปดูเรื่อง Birds of Prey นอกจากจะตีแผ่เรื่องราววีรกรรมซาซาของ Harley Quinn หลังจากที่เลิกรากับ The Joker แล้ว เรื่องนี้ยังได้เปิดตัวตัวละครที่จัดจ้านตัวจี๊ดจี๊ดในแก๊งนก ไม่ว่าจะเป็น The Huntress Montoya และ Black Canary ซึ่งตัวละครสวยเสียงสังหารอย่าง Black Canary เนี่ยแหละที่โดดเด่นไม่แพ้สาว Harley เลย และที่น่าสนใจสุดๆ ผู้ที่จะมาคุมโปรเจกต์นี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นมิชากรีน สาวโปรดิวเซอร์ซีรีส์ Lovecraft Country ของทาง HBO Max ที่ตอนนี้demand สูงเวอร์ เพราะล่าสุดเธอก็เร่งเขียนบทให้กับภาพยนตร์ Tomb Raider ภาค 2 อีกด้วย ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ทางค่าย HBO กำลังเร่งสร้างเพื่อแข่งขันในศึกสตรีมมิ่งที่น่าจับตามอง นอกจากเรื่อง Black Canary แล้วยังมีภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle หนึ่งในสมาชิก Justice League ในโลกอนาคต ซึ่งจะนำแสดงโดยโซโลมารินดเวนยาและเรื่อง Batgirl ซึ่งรับบทโดย Leslie Grace ที่ดาวพุ่งแรงตั้งแต่นำแสดงเรื่อง In the Heights ค่ะ
โอ้โห วงการนี้เนี่ยไม่เคยหยุดกับเรื่องราวที่มีความร้อนแรงของวงการบันเทิงฮอลลีวูด
ใช่ครับ
รวมถึงข่าวสารมากมายทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆเหล่านี้ติดตามกันได้นะครับ ในช่วง Celluloid Beat ของรายการ Celluloid ครับแคน
ถูกต้องครับ เดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงหน้าใครที่ชอบความตื่นเต้นนะฮะระทึกขวัญต้องรอติดตามกันเลยครับ เรามีเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่อง ESCAPE ROOM 2 มาฝากกัน สักครู่เดียวครับ
The future, I can see it. There's a crusade coming.
Let's fight like demons.
จากผู้กำกับเดอร์นี่วิลเนิฟ วันนี้ มันเริ่มต้นแล้ว
I must not fear.
ดู วันนี้ในโรงภาพยนตร์และ IMAX 4DX MX 4D
When I was young, something happened to me.
Who are you talking to? Is he your imaginary friend?
He's back.
คุณผู้ชมครับแคนครับเข้าสู่ Celluloid กันต่อและนี่คือช่วง
ครับ
Celluloid Recommend นั่นเองนะครับ กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดู ช่วงนี้เนี่ยพอพูดถึงเรื่องหนังระทึกขวัญเนี่ยนะ mindset ของคนเนี่ยมันง่ายมากเลยซีรีส์เกาหลี
ครับ
Netflix Squid Game
โอ้โฮ ดังไปทั่วโลกนะครับ
พอพูดถึงหนังสไตล์นี้เนี่ยในปี 2019 มันมีหนังสไตล์นี้เช่นกันในฮอลลีวูดภายใต้ชื่อ
ครับ
ESCAPE Room
ครับ
ซึ่งมีคน 6 คนมาเล่นเกมเนี่ยซึ่งกฎและกติกาง่ายมากเลย เกมเนี่ยอยู่ในห้องที่จำกัดพื้นที่
ครับ
แต่ว่าต้องเล่นให้ชนะตอบคำถามให้ถูกภายในเวลาที่จำกัด
อืม
เพราะว่ารางวัลที่ยิ่งใหญ่รอพวกเขาอยู่
ครับ
นั่นคือ ESCAPE Room กักห้องเกมโหด แต่วันนี้ภาค 2 กลับมาละ ภายใต้ชื่อ
ครับ
ESCAPE Room 2 No Way Out
คือจะบอกว่าฟังดูกติกาก็อาจจะดูเหมือนง่ายนะฮะ แต่ว่ากติกาในแต่ละห้องเนี่ยแหละครับ การที่พวกเขาจะออกไปได้เนี่ย บางทีอาจต้องแลกด้วยชีวิตเหมือนกัน ซึ่งใครที่เป็นแฟนตั้งแต่ภาคแรกนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้เราจะได้พบกับตัวละครที่รอดมาจากภาคแรก มาเล่นแน่นอนครับ และพบกับนักแสดงอีก 4 ท่านที่จะมาร่วมสมทบความสนุกในครั้งนี้ด้วยครับ ซึ่งในภาคนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ฮะรายการของเรามีตัวอย่างมาให้ได้ชมกันนะครับ ไปชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง ESCAPE ROOM 2 ครับ No Way Out กันได้เลยฮะ ใน Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
ช่วง Celluloid Recommend
We were lucky to get out of those escape rooms alive.
I need to know that the criminals who killed the four people in front of me are held accountable. They're hiding in plain sight in the middle of Manhattan. We need to stop them.
I'm in.
I know this is a lot to ask, but thank you for coming with me. Do you hear that?
Hey, what the hell is going on?
The train just uncoupled!
Ah.
You gotta be kidding me.
Hold on!
Welcome to Minos Escape Rooms.
No, no, no.
It's happening again.
You guys have played the game before?
So what is this? Like a tournament of champions?
Look, we all know how this works. We solve the puzzles or we die.
False advertising must be pulled.
This ad, yourself is missing an E.
So maybe we pull the corresponding handles with a missing letter. Yes! E.
Hang on.
M and A.
Come on, we don't have time!
The missing letters are W, B, and O!
This is way bigger than last time.
Gotta try something, right?
No, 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 no!
There's a special reason each of us survived. I can't feel physical pain. Just imagine the kinds of puzzles they came up with for me.
Take a picture. It will last longer.
It's the clue. This looks just like the lighthouse on the postcard. Grab his hand! It's over. I'm done running. We can beat them at their own game.
What makes you think they're gonna let you walk away free again?
We can make it stop!
You're gonna get us killed.
Come on! I'm not playing your game! Not now! Not ever!
มาสู่ตัวอย่างเรื่องที่ 2 วันนี้เรามีเนื้อหาสาระความระทึกขวัญมาฝากกัน เพียงแต่ว่าดาราคนนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเราเห็นหน้าเขาเมื่อไหร่เนี่ยเราจะเห็นเขาเป็นดาวตลกคริสร็อก
ครับ
วันนี้เนี่ยเขาพลิกบทบาทมารับบทที่โดดเด่นมากในภาพยนตร์ซอภาคใหม่ แต่เป็นภาคที่เขาบอกว่าเป็นภาคแยกที่มีชื่อว่า Spiral from the Book of Saw
ครับ
หรือว่าเกมลอกอำมหิตนั่นเอง
คือตอนแรกก็งงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปกติก็ไม่คิดว่าคริสร็อกเนี่ยจะมาแนวนี้เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะครับ อย่างแรกเลยคือคริสร็อกเนี่ยต้องการที่จะท้าทายตัวเอง ลองเปลี่ยนบทบาทบ้างนะครับ เพื่อที่จะ challenge ตัวเอง แล้วก็มีครั้งหนึ่งที่เขามีโอกาสได้ไปเจอกับนายใหญ่ของค่าย Lionsgate ก็เลยเอาโปรเจกต์นี้ไปนำเสนอแล้วสุดท้ายผ่าน มันก็เลยกลายเป็นเรื่องนี้แหละครับ
หนังเรื่องนี้จะสร้างความระทึกขวัญให้กับผู้ชมได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้เรามีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากกัน ไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้แล้วนะครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
This package just came in.
Can
Everybody out of here.
Play me.
Hello, Detective Banks. Do you know where your officers are?
Jigsaw?
Wait, I thought the Jigsaw Killer was dead.
He is.
Find him. You get hours, not days.
How can I catch this guy if there's nobody on the force I can trust?
You can't do this alone.
Whoever did this has another motive. Something personal.
When was the last time you saw your father?
Jigsaw copycat.
This is gonna go sideways fast.
I'ma let 'em spin like a spiral.
All available units, officer down.
That was just a diversion to get us out of the precinct. I need everyone on this case. He could be anywhere. He could be anyone. We're gonna tear this city apart.
I'ma let 'em spin like a spiral.
Hello, Detective Banks. When was the last time you saw your father?
วันนี้เรามีตัวอย่างเรื่องที่ 3 มาฝากกัน ถ้าเราจำหนังเรื่องนี้ได้ Ryan Reynolds เล่น The Hitman's Bodyguard หรือว่าแสบซ่าแบบว่า Bodyguard ตอนนั้น โอ้โห หนังเรื่องนี้ดังมากในปี 2017 จนทุกคนบอกว่า
ครับ
เอ๊ะ มันจะมีภาค 2 ไหม มาแล้วครับ เที่ยวนี้มีชื่อว่า Hitman's Wife's Bodyguard
ซึ่งในภาคที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้เห็นเรื่องราวครับของบอดี้การ์ดฝีมือฉกาจอันดับต้นๆนะฮะของโลกอย่างไมเคิลไบรซ์ครับซึ่งรับบทโดยไรอันเรโนครับซึ่งเขานั้นถูกให้มาร่วมภารกิจกับมือสังหารรุ่นใหญ่ครับอย่างดาริสคินเคสที่รับบทโดยเซมูเอลแจ็กสันครับซึ่งทั้งสองคนนั้นไม่ถูกกันนะครับแต่ว่ามีความจำเป็นที่ต้องมาร่วมภารกิจสุดป่วนด้วยกันแต่มาในภาค 2 นี้ครับความป่วนยังคงมีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือภรรยาสุดเฟี้ยวฮะของมือสังหารรุ่นใหญ่ซึ่งรับบทโดยผู้หญิงคนนี้ครับซอมาฮาเยกฮะ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกัน ไปติดตามรายละเอียดของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แล้วนะครับ กับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง Hitman's Wife's Bodyguard นะครับ ในช่วง Celluloid Recommend กับการตีตราหนังดีที่คุณต้องดูครับ
Michael Bryce was trying to put his past behind him.
You need to forget bodyguarding. Repeat after me. No bodyguarding.
No bodyguarding.
Then he got pulled back in.
Let go! Jesus!
To protect this homicidal nutbag's wife.
What is he doing here? I said, get anyone but Michael Bryce.
I believe it's pronounced thank you.
In 4 days, all of Europe will burn.
They're planning a full-scale cyber attack. Do not screw this up.
Oh, we are definitely gonna screw this up. I promised my therapist no bodyguarding. Let's not do that, guys. Let's just focus.
I got it. No, it's fine. You guys have at it. Maybe feather the brake a bit.
I need you to protect us. We're trying to have a baby.
May God have mercy on our souls.
Now repeat after me. I'm unlicensed.
I'm unlicensed. That's terrible.
Louder.
I'm unlicensed, and I don't give up. We need guns. We need boats. We need them. Are you ready to get your freak on? What? That came out wrong. Not together. With us. That also came out wrong.
เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงหน้ามีเรื่องราวสุดพิเศษจากภาพยนตร์เรื่องดูนมาฝากกันใน Celluloid Pick สักครู่เดียวครับ
So this is the famous Suicide Squad.
ผลงานจากเจมส์กัน
I cherish peace with all my heart. I don't care how many men, women, and children I need to kill to get it.
The Suicide Squad วันนี้ในโรงภาพยนตร์
I lost myself in fantasy.
It's major moment.
คุณผู้ชมครับแคนครับกลับเข้าสู่ Celluloid กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ด ๆ ที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ผู้นำในเทคโนโลยีของโลก AV แล้วก็โลกของโรงภาพยนตร์ พวกเขาเป็นองค์กรที่สร้างปรากฏการณ์สำหรับโรงภาพยนตร์มามากมายมาแล้วทั่วเอเชียนะครับ
ครับ
ดูนยังคงเป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนบอกว่าต้องดูบนจอใหญ่ บนจอยักษ์เขาบอกว่าบารมีหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่งานสร้างที่ดูอลังการ เขาบอกไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระ หรือว่าตัวบารมีของผู้กำกับอย่างเช่นเดนีวิลเนิฟเขาบอกว่าเขาลบความยิ่งใหญ่เนี่ยของหนังเก่าๆเขาทิ้งหมดเลยนะ
อืม
และนี่คือบารมีชิ้นใหม่ของเขาเลย ที่เขาดึงดารามากมาย ไม่ว่าจากยุโรปจากฮอลลีวูดเนี่ยมารวมกัน หนึ่งในนั้นคือผู้ชายคนนี้เขาชื่อฮาเวียร์บาเดม
โอ้โฮ
เป็นนักแสดงที่ทุกคนจดจำได้จากหนังดีกรีรางวัลออสการ์อย่าง No Country for Old Men
ครับ
เขามารับบทเป็นสติลกาสติลกาเดนเป็นผู้นำเผ่าเฟรเมนซึ่งเป็นชนเผ่าที่ทำเหมือง spice บนดวงดาวอาราคิสหรือดาวทะเลทรายแห่งนี้
ครับคือต้องบอกว่าตัวฮาเวียร์นะครับเขาได้พูดถึงตัวละครสติลกาเนี่ยบอกว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆจากหลายๆอย่างนะฮะระหว่างนักรบนักสู้นักคิดแล้วก็มีความเป็นผู้นำซึ่งวันนี้ครับในช่วง Celluloid Pick ของเรานะฮะมีสกู๊ปสุดพิเศษจากดูนมาฝากกันติดตามกันเลยนะครับในช่วง Celluloid Pick ครับสนับสนุนช่วงโดย Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Golden Duck
The test is simple. Remove your hand from the box, and you die.
What's in the box?
Pain.
I think there's a hero's journey Paul is on that is beyond his control. He'd been training his whole life, and now he's grappling with his survival.
They're picking my family off one by one.
It was very important for me that we never lost the focus on the human journey of the characters. Everything around Paul, his future has been constructed by women. I wanted the movie to have that feminine power present.
They really do have a huge impact on the evolution of his journey, starting with his mother, who trains him in the way of the Bene Gesserit.
Jessica has been taught by the Reverend Mother.
Our plans are measured in centuries.
The Reverend Mother comes from another world and she has her own ambition. It's a very complex, powerful character.
Bene Gesserit serve as powerful partners to the great houses to help us into a better future.
I think Lady Jessica is a great mother that Paul is very close with. She's why he has the Bene Gesserit-like qualities, and it's those qualities that put him on a path towards perhaps something greater, but something terrifying.
You'll still be the only thing I ever needed you to be. My son.
She also has this whole spiritual side to her that she indoctrinates Paul with.
There are such beautiful moments of balance between mother and son when the mother trains the son to become what she believes he can become.
Now we have to find the Fremen.
The Fremen are the people that are from Arrakis. I think Paul's connection to them is visceral. I think it's what he's seen.
There's something that is beyond explanation. He knows that this kid is very strong for my community.
The first time that Kynes meets Paul, I think her assumption is that Atreides family are bullies. Arrakis has seen men like you come and go. However, very quickly, she starts to suspect he's the one.
My road leads into the desert. I can see it. His dreams that feel prophetic in some ways are starting to come true. And ultimately, that meeting with Chani is a confirmation, that first sight of her, the horrible feeling that what he's seen is to be true.
He's had these dreams, he's had these premonitions, he's heard the legend, and now it's really just time for him to step into it and be the leader that he's supposed to be. But it is just the start of their journey and what's to come.
This is only the beginning.
I think the vision for Paul Atreides was to try to find an honest portrayal of a young man who's facing extraordinary struggles, trying to navigate it with integrity, with honor, but at every turn is facing an extraordinary challenge.
ช่วง Celluloid Quote ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง Love and Monsters ซึ่งฉายเมื่อปี 2020 มาฝากดังนี้ Good instincts are earned by making mistakes. If you're lucky enough to survive a few mistakes, you're going to do all right out there.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่า สัญชาตญาณที่ดีได้มาจากการทำผิดพลาด หากคุณโชคดีพอที่จะรอดจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนั้นได้ คุณก็จะเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับแคนครับหมดเวลาแล้วนะครับกับรายการ Celluloid ประจำวันอาทิตย์นี้นะครับทั้งหมดนี้เป็น 30 นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ในเวลาดีๆแบบนี้นะครับ 11 นาฬิกาช่วงเช้าโดยประมาณนะครับทางช่อง
ใช่ครับ
True4U หมายเลข 24 แห่งนี้แต่ก่อนที่เราจะจากกันแคนเราคงต้องฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านว่าอย่ากาดตกครับ
อืมใช่แล้วครับ
ไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตามเราต้องมีการระมัดระวังอย่างเคร่งครัดนะครับหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างใส่หน้ากากเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดยิ่งกว่านั้นคือมีกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน
อืม
เพราะเราจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคแห่งโรคภัยไข้เจ็บนี้ที่เกิดขึ้นทั้งโลกนี้ไปได้ด้วยกันครับ
ใช่ครับย้ำเหมือนเดิมนะครับท่านไหนที่พลาดชมรายการของเรานะครับสามารถดูย้อนหลังกันได้ที่ทาง YouTube Channel ของเราครับ Celluloid TV Show ครับหรือว่าเข้าไปใน Facebook Celluloid ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับมีอีก2ช่องทางอยากให้ติดตามกันนะฮะทั้งทาง Twitter แล้วก็ Instagram Celluloid TV Show ก็ตามไป Follow กันได้นะครับติดตามพวกเราด้วยครับ
สัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการ
ครับ
Celluloid ของเราวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนดูแลตัวเอง take care อย่ากาดตกนะครับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Celluloid.